ควันหลงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ คู่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามารถเฉือนชนะนะครับอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองซึ่งรูเบนอาโมริมครับกุนซือของทีมนั้นเตรียมคุยกับอเลฮันโด การ์นาโช่ครับปีกดาวรุ่งของทีมหลังจากเกิดเหตุครับเจ้าตัวเนี่ยเดินเข้าอุโมงค์ทันทีหลังจากถูกเปลี่ยนตัวครับโดยรูเบนอาโมริมครับกุนซือของปีศาจแดงนั้นเตรียมจับเข่าคุยกับอเลฮันโด การ์นาโช่ครับในกรณีที่เจ้าตัวเนี่ยเดินเข้าอุโมงค์ทันทีหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกครับในเกมเฉือนอิปสวิชทาวน์ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองโดยตัวของการ์นาโช่ครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับในเกมที่ปีศาจแดงเนี่ยเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับอิปสวิชทาวน์นะครับอย่างไรก็ตามครับปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินานั้นถูกเปลี่ยนตัวออกครับในช่วงท้ายครึ่งแรกหลังจากแพทริกโดกูครับถูกไล่ออกจากใบแดงนะครับทำให้รูเบนอาโมริมนั้นตัดสินใจครับส่งมาสราอุยเนี่ยลงสนามแทนที่ของการ์นาโช่นะครับซึ่งทันทีที่การ์นาโช่เนี่ยถูกถอดออกครับเจ้าตัวก็รีบเดินครับเข้าอุโมงค์ทันทีแทนที่จะมานั่งเชียร์ครับกับเพื่อนร่วมทีมที่ข้างสนามคล้ายกับมีอาการหัวเสียนิดหน่อยครับก่อนที่หลังเกมครับจะมีการโพสต์รูปตัวเองตอนเปลี่ยนตัวออกนะครับลง Instagram Story ของเจ้าตัวโดยหลังจากจบเกมครับกุนซือของทีมอย่างรูเบนอาโมริมนะครับก็ได้มีการพูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าวแบบติดตลกนะครับว่าเหตุที่การ์นาโช่ทำแบบนั้นครับอาจเป็นเพราะอากาศหนาวและมีฝนตกนะครับอย่างไรก็ตามเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าจะไม่มีการปล่อยผ่านเหตุการณ์ดังกล่าวและจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กับนักเตะอย่างแน่นอนความคิดของเราคือจะเล่นในแผน ห้า สาม หนึ่ง ครับผมรู้ว่านั่นมันเสี่ยงเพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นของเราเพียงคนเดียวที่เล่นหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีครับรูเบนอาโมริมกล่าวหลังเกมครับแต่ผมรู้สึกว่าทีมเนี่ย control เกมได้ดีก่อนที่นะครับจะจบครึ่งแรกเราต้องเลือกใครสักคนครับที่ถูกถอดออกนะครับเราต้องคิดถึงลูกตั้งเตะด้วยซึ่งคนนั้นก็คือการ์นาโช่ที่ถูกเลือกครับหลังจากนั้นครับรูเบนอาโมริมครับก็ถูกถามว่าเขาผิดหวังกับพฤติกรรมของการ์นาโช่หรือไม่ก่อนที่กุนซือชาวโปรตุเกสครับจะตอบว่าคุณเนี่ยจะพยายามนะครับไปถึงเคสของมาคัสแรดฟอร์ดใช่ไหมคุณไม่ต้องเชื่อมโยงเลยผมจะคุยกับการ์นาโช่อย่างชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนั้นดังนั้นเนี่ยผมจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นถ้าคุณต้องการในการแถลงข่าวครั้งต่อไปซึ่งอย่างไรก็ตามครับผลงานของการ์นาโช่ในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวเนี่ยลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก นัดนะครับทำได้สามประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ไม่มีส่วนร่วมกับประตูมาแล้วมากกว่า สิบห้า เกมต่อเนื่องกันครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับในช่วงนะครับตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มีข่าวเชื่อมโยงครับกับคู่แข่งร่วมลีกอย่างสิงห์บลูเชลซีครับที่สนใจคว้าตัวเนี่ยเจ้าตัวไปร่วมทีมครับอย่างไรก็ตามครับอนาคตเจ้าตัวเนี่ยก็น่าจะมีนะครับสำหรับปีศาจแดงก็ต้องเคลียร์ใจนะครับระหว่างกุนซือกับนักเตะว่าจะลงเอยกันอย่างไรครับแต่ดูแล้วครับก็ไม่น่ามีปัญหาครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับหลังจากจบเกมก็แล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม